ครับก็นําเสนอบทเพลงอมะตะนะครับของอาจารย์ตาเฟ่ขวงกเกษมนะครับอ่าเดี๋ยวต่อเลยนะครับมาท่องแดนอาหรับหรือว่าอ่าบูการากูดีกว่าสนุกสนานนะครับ ถูกไหมครับก็เป็นบทเพลงสนุกอมตะอมตะนะครับผมอีกสักหนึ่งงานเพลงนะฮะอันทำดูลิมันกอหรือยาบนาดีครับอาจารย์บบ๊ทวันนี้ก็ระดับปรมาจารย์นังนั้นเลยนะฮะที่มาเป็นแบ็คให้นะครับผมขอบคุณสำหรับเสียงพรบมือนะครับผมอมาท่องแดนารับยาบนาติสกันนะครับ เป็นมือกองก่อนนะมือกองเยอะวันนี้นะครับมือกองเยอะสามสี่คนคงบบมีสิ์มือกองเยอะพอคุณต่อเฮดร้องนี่ใช้มือกองเปลืองล้วเล่าอะฮะเมื่อกี้นี้เพลงละคนเพลงละคนผมพกไม้มาเต็มเลยพกไม้มาเองด้วยนะคะสำหรับศิลปินที่จะเซอร์ไพรส์หรือว่าศิลปินที่แขกผู้มีเกียรติที่อยากจะขึ้นมาร่วมอวยพรหรือร่วมสนุกก็ยินดีได้นะคะก็มาติดต่อได้ที่ด้านข้างเวทีได้เลยนะคะวันนี้เจสสมอนบอกเปิด บ,บาง,งีดริดบ,บอกเปิดเปิดกระเป๋าเปิดเปิดโอกาส <c oughs> มาสนุกกันต่อเลยครับฝากผลงานเทลงไว้ด้วยนะขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีไร์สดด้วยนะ เหมือน,นบ,บินไปประเทศอาหรับอิมิเรต